พร้อมแล้วไม่เชิญกลับขึ้นบนเวทีอีกครั้งเลยดีกว่านะครับกันนภัสมา
ไม่ครับ
คุณมีเพื่อนซีคุณมาด้วยนี่ใช่ไหมฮะวันนี้ต้องเชิญขึ้นบนเวทีด้วยหน่อยละ
ใช่ครับ โหคนนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยนะฮะ ผมก็เล่นนะเรื่องนี้
อ๋อก็ปกติ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นถ้าไม่มีเขาผมไม่รับในเรื่องนี้นะครับ
เออ
เพราะว่าต้องเป็นแบบคู่ที่มีความสำคัญกัน
เออ
ในเรื่องแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ คือถ้าไม่มีคู่เรานะ ZeeNuNew ไม่ได้เกิดมานะครับ
นี่
เอ้าเรื่องจริงเลย
ให้มันรู้ไป
หมายถึงว่าในเรื่อง
อ๋อในเรื่องนะฮะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงใครเลยนะฮะต้อนรับคุณออสเลยอ๋อไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
ริด
คุณฤทธิ์ครับผม
มา ใช่ฮะ อ๋อไม่มีใครบีบว่าคุณต้องขึ้นเวทีเหรอเนี่ย
คือที่บอกว่าเราไม่ได้คือถ้าไม่มีเราเนี่ย ไม่เกิดคู่ZeeNuNewเพราะว่าเราเป็นรุ่นปู่
อ๋อ
เป็นรุ่นปู่ของเขา
มีใจเย็นๆเดี๋ยวมา
มี
การแล้วฤทธิ์แล้ว
ครับผม ครับ
นะฮะอีกสักคนนั่งสวยอยู่แล้วตรงนี้
ครับผม
เหมือนแบบพิธีกรสามเลยก็ได้นะช่วยกันเชิญคนนี้ฮะ
ได้ครับ คนเอาผมเชิญเหรอ
หมายถึงง้างช่วยกันง้างคนนี้นี่มีความสำคัญอย่างไร
คนนี้ฤทธิ์พูดไป
เขายังไม่เปิดไมค์ให้เดี๋ยวมีไมค์ของพี่การให้มา
อ่า ขอบคุณครับที่ให้เสียงกับผมนะก็คนต่อไปก็คือเป็น เอาเหรออ๋อโอเคครับ <laughs> เอาตรงนะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีการอะไรเกิดขึ้นเลยในตอนนี้ต่อไปก็คือเขาเรียกว่าอะไรคนที่อยู่ เป็นทั้งเรื่อง
ตัวยืนของเรื่อง
ตัวยืนของเรื่อง
ไม่ได้นั่งเลย
เขาไม่มีเก้าอี้ให้
ไม่ใช่เขาเรียกว่ามาทั้ง part อดีต part ปัจจุบันมาครบทั้งเรื่อง
ครับ ขอเสียงกับทัพทิมครับ
เชิญครับผม
มาเดี๋ยวได้พูดคุยกันแน่นอนนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้เกริ่นถึงผู้กำกับไปเป็นที่เรียบร้อยผู้กำกับมากความสามารถนะฮะขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีพูดคุยกันได้เลยนะครับคุณออสประดิษฐ์ทองดีขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เราคุยกันประมาณนี้กันดีไหม4 คน
ไม่น่าพอนะไม่พอนะ
พอไหมฮะไม่น่าพอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไงดีครับพี่ฤทธิ์ฮะ
คุณโยนสคริปต์มาอีกแล้วครับ ครับ
อยู่ๆก็เอาสคริปต์ในมือมาโยนให้พวกเราที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ครับซึ่งผมไม่ได้อ่านอะไรมาเลยครับ
ผมก็แหมทราบอยู่ว่าพวกคุณโบ๊ะบ้ากันขนาดไหนพร้อมรับทุกลูก
ใช่ครับ อ๋อโอเคครับ ครับ
อ่ะแต่แน่นอนนะครับเป็นแฟนพร้อมหรือเปล่าสดๆว่าไง ส่งเสียงกรี๊ดดังๆมาเลยนะครับZeeNuNew เชิญครับมา
ในระหว่างที่เขาเดินมานะครับจะมีเพลงประกอบการเดินของเขาด้วย จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอมาพักใจพาฉันมาที่พักสัก
ดีมากเห็นปะเห็นไหม
ชอบมากเพลงใหม่น้อง
อันนี้ก็สดนะ
สดครับสดครับ
พี่กันน้องพบกับผมอีกครับเอ๊ะ
โอ้ยไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ
อุ้ยแหมสุดๆกันไปเลยนะฮะกินกันไม่ลงมากๆนี่คือนักแสดงมากความสามารถผู้กำกับมากความสามารถอยากให้แต่ละท่านได้แนะนำตัวทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ได้เลยนะครับเชิญพี่ออสครับ ไมค์ของพี่ฮะอ่ะอยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมออสประดิษฐ์ทองดีครับรับหน้าที่เป็นผู้กำกับเรื่องนี้ครับดับแสงระวีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนุนิวชวรินทร์นะครับ รับบทเป็นแสงระวีครับ
ครับ สวัสดีครับ ZeePruk นะครับ ผมรับบทเป็นพี่พระเพลิงครับ
สวัสดีค่ะทัพทิมอัญญรินนะคะ รับบทเป็นกานิกาตัวยืนของเรื่องเพราะว่าทั้งเรื่องยืนอย่างเดียวไม่มีนั่งจริงๆค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่มุกอย่างเดียวนะนั่นเรื่องจริงเลยนะฮะ
เรื่องจริง
<laughs> โอเคครับ
สวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับรับบทเป็นพริตครับใน part อดีตของ เรื่องราวของคุณปู่ที่เป็นคุณปู่ใน part อดีตของพริตครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะครับรับบทเป็นจันทกรครับเป็น part อดีตคู่กับกันครับ
เย้ มาเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับต้องถามพี่ออสก่อนว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างการกำกับมีความยากง่ายท้าทายอะไรยังไงบ้างอยากให้แชร์ในมุมของผู้กำกับให้ได้ฟังหน่อยฮะ
คือทำงานเรื่องนี้ค่อนข้างจะคือสนุกนะครับสนุกมากเพราะว่า
อ่าฮะ
น้องๆเขาก็น่ารักกันทุกคนนะครับ
ครับ
แต่มันจะมีความยากหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ยากคือมันมีฉากใต้น้ำนะครับ
อ่าฮะ อืม
ฉากที่มีผี
อ่า
นะครับ แล้วก็มีฉากที่ต้องทำให้น้องนิวเข้าใจใน character ของตอนที่เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคนที่ถูกผีเข้าสิงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยากตรงนั้น
อืม เออ เห็นใน trailer อยู่
trailer ใช่ครับ
ครับตาเหลือกเลยใช่ไหมฮะ
คือไม่คิดว่าน้องเขาจะทำได้ก็คือเขาเป็นคนที่แบบเขาหน้าตาดีเนาะเราก็คิดว่าเขาอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ปรากฏว่า เขาทำได้
เขาทำได้นะ
เต็มที่นะครับแบบปล่อยหมดทุกอย่างนะครับเขาแบบโอ้โหเขาเต็มที่กับบทนี้มากครับรู้สึกทึ่งกับน้องนิวมากครับ
อ่าฮะ เนอะก็พี่ก็เลยบอกว่านักแสดงก็ด้วยความน่ารักด้วยความเต็มที่ก็ช่วยอำนวยให้กับการถ่ายทำได้อย่าง
ชอบ
smooth มากๆเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคเมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะเริ่มงงแล้วเอ๊ะแล้วเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่อยากให้เหล่านักแสดงแชร์ให้ฟังครับช่วยกันเล่าหน่อยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับดับแสงระวี
ผมแล้วกันครับ
ZeeNuNew ก็ได้นะได้เลย
ครับผมก็เรื่องดับแสงระวีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคนสองคนครับเรื่องของแสงระวีกับพี่พระเพลิงครับ
ครับ
ซึ่ง สินแสเนี่ยได้บอกไว้ว่าดวงชะตาของคุณพระเพลิงเนี่ยเขาจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับเขา
เออ
ใช่ครับ ครอบครัวของคุณพระเพลิงก็เลยต้องทำพิธีผูกชะตาครับ ต้องหาคนมาผูกดวงชะตากับเขา ซึ่งคนคนนั้นก็คือแสงระวีครับ
อ่า
ใช่ครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวความรักของ พระเพลิงกับแสงระวีครับ แต่ว่าระหว่างนั้นจะมีสิ่งลี้ลับ ซึ่งก็คือพี่ทับทิมครับ
มาจากขวา
ตัวยืนนี่เอง
เรียกว่า
ไม่ได้นั่ง
เป็นสิ่งลี้ลับในเรื่องเหรอ
เป็นสิ่งลี้ลับในเรื่องครับ
อ๋อ
ก็ต้อง
ยังไงครับพี่ทับทิม
มาตามชื่อเรื่องค่ะ ชื่อเรื่องดับแสงระวี มีระวีแล้วก็ต้องมีคนคอยมาดับใช่ไหมคะ
โอ้ย
เฮ้ย คนนี้เหรอเนี่ย
ครับ
ไม่ลงหรอกครับ
เห็นหน้าสวยๆดูใจดีแต่มาเพื่อมาดับแสงระวี
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ครับแล้วสองท่านนั้น
ผมเนี่ย
<laughs> ผมส่งอะไรผิดหรือเปล่า
เอาจริง ไม่ผิดครับถูกแล้วครับคือผมกับฤทธิ์เนี่ยคือมาถ่ายวันเดียว
เฮ้ยอย่าไป ผมพูดไป
แต่ว่า
เออ
โอ้ชั่วโมงครึ่งเนี่ย
ฮะ
คือสมมติหนังมี2 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เห็นเราเนี่ย2 ชั่วโมงเต็มๆไหม
2 ชั่วโมงคือที่ไม่เห็น
เฮ้ย
น่าจะมีมาบ้างในเรื่องนะทางเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางเรามาเยอะแค่ไหน
<laughs> เพราะอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อด้วย
เดี๋ยว เราจะรู้พร้อมกันในวันนี้ครับ
แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าคือผมกับฤทธิ์เนี่ยนะครับเป็น
<laughs>
part อดีตของทั้งสองคนนี้ก็คือ
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าผมเป็นผลิตก็คือเป็นปู่ของคุณพระเพลิงนะครับส่วนฤทธิ์เนี่ยก็เป็นคุณปู่ของ
ใช่ เป็นจันทกรเป็นปู่ของนุนิว
เออ อ่า
ครับ ของแสงระวี
ก็ดูว่าสองเอาง่ายๆคือเวลาเขา casting นักแสดงเขาก็ต้องดูว่าเนี่ยจะให้กรรมพันธุ์ที่ดีไปถึงรุ่นหลานเนี่ยมันต้องกรรมพันธุ์มันต้องดีแค่ไหน
เออ
เนี่ยเขา cast มาอย่างนี้เลย
อ๋
โอ้
ใช่ครับ
อ
อันนี้คุณก็พูดได้ดีมากได้เสียงปรบมือจากหลายๆคนด้วย
ครับ
นะแบบเห็นเลยจากรุ่นสู่รุ่น
ขอบคุณมากนะครับ
ใช่
ก็เลยต้องขอบคุณ The Ritz ด้วยใช่ไหมฮะที่มีส่วนสำคัญ
อย่านะในตอนนี้โลโก้เดอะลิสแปะตามท้ายโปสเตอร์ดับแสงระวีนะฮะ
เออ เออ
นะครับ
นะฮะเป็นอีกหนึ่ง partner สำคัญนะฮะ
ครับ
<laughs> แน่นอนเมื่อกี้เจอ ZeeNuNew ด้านข้างเวทีเหมือนกันที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราเห็นใน trailer ว่าแบบนุนิวก็จะต้องมีแบบว่า แบบเหมือนโดนสิงใช่ไหม
ครับผม
เออพี่ซีบอกเจอนุนิวนี่เหมือนเจอผี ผีรักทุกเธอเผลอรักทุกที โอ้โห ยังไงดีฮะอย่างนี้
เรายังไม่ได้เผลอเลยแต่ว่ารักไปแล้ว
ไม่ได้มีความบังเอิญนะฮะมันคือความตั้งใจ แล้วก็ทุกคนก็รักมากๆด้วยเช่นเดียวกันอยากถามว่ารู้สึกไงบ้างกับ feedback ที่ดีเหลือเกินเพราะว่า Exclusive Screening เมื่อไม่กี่วันที่แล้วใช่ไหมฮะโอ้โห3 รอบเต็มหมดเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่แฟนๆรอชมภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกับเฮียครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆชาวไทยด้วยครับ inter fans ด้วยครับใช่วันนั้นก็ดูกัน react ไปด้วยกัน3รอบเลยครับ
โอ้โห
วันนั้นก็สนุกมากๆเลย
นั่นก็คือเราดูกันไปแล้ว3 รอบ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็ดูอีกเป็นรอบที่4
ดูอีกครับรอบที่ 4ครับผม
นี่ ใช่ครับโอ้ยจริงๆแล้ว inter fans อยู่เยอะด้วยใช่ไหมฮะ Inter fans where you at
大家好
พูดคุยหน่อยพูดคุยหน่อย
大家好ครับ中国粉丝们。
今天感谢大家来参加这个活动นะครับ，谢谢。
อ่า
谢谢。
พี่แปลว่า
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
เป็นล่ามเขาเป็นล่ามภาษาจีนใช่
อ๋อล่ามเออใช่ใช่
คือจะส่งอะไรมาก็ส่ง
ครับเขาแปลให้ได้
เอ
ครับ
อเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่การมีอะไรอยากจะส่งพี่ฤทธิ์แบบสดๆนี่เชิญเลยนะเต็มที่ได้เลย
โอ้ยนี่คือเขาทักทายเป็นภาษาจีนไปแล้วครับ
เออ
เพื่อนผมก็มีภาษาอังกฤษโชว์เข้าไปเพื่อน
เออ
ยังมีแฟนแฟนต่างชาติด้วย
ใช่
ผมจริงๆผมเป็นฐานแฟนคลับต่างชาติเหมือนกัน
อ๋อ
โอ้โห
inter fan นี่เยอะมาก
inter fan อ๋อเป็นแบบชาวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ใช่ครับ เป็นยังไงครับสบายดีบ่
อันนี้คือไทยบ้านรอดู
เห็นว่าส่งอะไรก็รับได้หมด
ได้หมดครับ
นี่
ครับ
<laughs> ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับ
แต่ว่าเสียงกรี๊ดนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับอาจจะเงียบๆหน่อยครับ
เอาสนุกสนานกันไปนะครับเชื่อว่าทุกคนรอคอยอีกไม่กี่นาทีทุกคนที่อยู่ในงานนี้เพราะว่าเดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันรอบ 2 ทุ่มที่ Paragon Cineplex แห่งนี้เลยสุดท้ายนี้ครับอยากให้ทุกท่านได้ฝากกับภาพยนตร์เรื่องนี้ดับแสงรวีเริ่มที่พี่ผู้กำกับกันเลยพี่ออฟเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็จะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันจนสำเร็จนะครับรวมถึงผู้จัดนะครับผู้จัดที่น่ารักทุกคนที่มาร่วมงานรวมแล้วพี่ส้มโอ้โหมาทุกคิวเลยนะครับมาอยู่ลำบากทุกคิวนะครับแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับที่ร่วมสู้จนมีวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้
อือฮะ
ทุกท่าน รับชมภาพยนตร์อย่างด้วยความสุขเพราะว่าเราทำด้วยความ ตั้งใจทำเต็มที่ครับขอให้สนุกกับภาพยนตร์ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ออสท่านผู้กำกับนะครับ มาเดี๋ยวให้เปิดให้พูดคุยกับ inter fan เพิ่มเติมนะฮะเชิญพี่ฤทธิ์ครับ
ฮะ
ฝากนะฮะแต่จะฝากกับ
อ๋อ ครับ
inter fan หรือใดๆได้หมดเลย
ได้ขอฝากแฟนคนไทยแล้วกันครับ
โอเค
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ดับแสงระวีนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันนะครับว่ามีความสนุกตื่นเต้นแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากจับตาดูฤทธิ์ไว้ให้ดีนะครับ
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าคุณเผลอหลับไปนะครับตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอ้าคิดว่าไม่ได้มาดูกันซะแล้ว
เอออาจจะต้องขยี้ตาเอ๊ะมาบนเวทีนี่เมื่อกี้
ครับ ใช่ ครับ
แหมแซวกันไปนะฮะขอบคุณพี่ฤทธิ์ครับพี่การครับ
ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึงนะครับกานภัทรนะครับผม
เริ่มใหม่เลยนะ
เริ่มครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับดับแสงรวีครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับผมก็ขอฝากเพลงดวงจันทร์นะครับที่ผมได้ร้องเอาไว้แล้วก็มีเพลงคู่ของน้อง ZeeNuNew ด้วยกับเพลงแสงระวีนะครับก็ วันที่ 20 นี้เข้าจอพร้อมกันทั่วประเทศก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
พร้อมกันเลยนะฮะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้นเลยขอบคุณมากครับพี่ทับทิมเชิญครับตัวยืนเรา
ค่ะ <laughs> ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ส้มพี่ออฟด้วยนะคะที่ให้ทีมมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ดีใจมากๆเพราะว่าเป็นการร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆแล้วก็ทีมงานใหม่ๆแต่ การทำงานของเราอะทุกอย่างราบรื่นมีความสุข เนี่ยคุณลี่ค่ะ
เออ
เพื่อนผมเลย
แหม
คุณฤทธิ์คุณหัวเราะดังไปนะคะ
ให้เขามีสมาธิหน่อย
ผมชอบที่ทุกอย่างมันราบเรื่อน ใช่ครับ
เขาก็พูดผิดบ้าง
เขากำลังจะมี inter fan เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับใช่
อ๋อ เนี่ย
ขอโทษครับคุณเชิญคุณต่อเลยครับ
เนี่ยคุณทีมงานยึดไมค์พี่ฤทธิ์ไปได้เลยฮะไม่ให้พูดแล้ว
ขออภัยนิดนึงพอดีว่าตอนเย็นเราอาจจะยังไม่ได้ทานข้าวกัน
อ่า
เราก็เลยนึกถึงเมนูอาหารนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะก็จะบอกว่าเป็นการทำงานที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆพี่ๆทุกคนให้เกียรติทัพทีมมากๆนะคะขอบคุณด้วยนะคะโอกาสหน้าก็จริงๆอยากจะร่วมงานด้วยกันอีกกับพี่ๆทั้งสองคนเพราะว่า happy มากๆพี่ออสด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนเลย อยากจะให้ทุกคนติดตามชม ภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจกันมากๆจริงๆแล้วก็ โดยส่วนตัวมีโอกาสได้ไปชมรอบ Exclusive Screening มาแล้ว แล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าแบบ มันดีกว่าที่เราคิดอะ <laughs> ดีกว่าที่เราคิดมากๆ
อื ม
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนน่ะไปสัมผัสสิ่งนั้นเหมือนกันเหมือนที่เราได้ไปชมพร้อมๆกัน แล้วก็หวังว่าทุกๆรอบในการรับชมหลังจากนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้แล้วก็ 20 กรกฎาคมนี้ที่จะได้ชมพร้อมกันเนี่ย ขอให้ทุกรอบมีเสียงกรี๊ดค่ะ
สุดยอดขอบคุณครับพี่ทับทิมครับ
ขอบคุณค่ะ
กรี๊ดนี่คือตกใจใช่ไหม
มา
นี่คือตกใจ <laughs> ต้องมี
มีแน่นอน
นะ
นะ
ผมยังกรี๊ดเลยฮะ
เป็นแบบโรแมนติกสยองขวัญไงถูกไหมอ่ะเฮียครับเชิญครับ
ครับผมพี่ทัพทิมพูดขนาดนี้แล้วไม่เหลืออะไรจะพูดแล้วฮะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าZeeNuNewผลงานชิ้นนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับผมที่เราสองคนตั้งใจกันมากๆนะครับผมเราก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจากเรื่องนี้มากไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือ production หรือว่าทีมงานนะครับผมหรือนักแสดงคนอื่นก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้แสดงเรื่องดับแสงรวีแล้วก็เจอพี่ฤทธิ์นะครับผมพี่การพี่ทับทิมนะครับผมนักแสดงแบบคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ละคนนะครับผมก็ตื่นเต้นมากก็อยากให้ทุกคนนะครับผมได้ดูแล้วก็สนุกแล้วก็ enjoy กับดับแสงรวีนะครับผมดูซ้ำแล้วดูซ้ำอีกได้นะครับไม่ว่าจะกี่ครั้งเพราะว่าพวกเราดูรอบที่4แล้วครับรอบนี้
<laughs> ดูซ้ำไปด้วยกันนะขอบคุณที่ซีครับนุนิวครับ
ครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่นักแสดงหลายๆท่านนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกๆคนด้วยครับยังไงก็ รอดูพร้อมกันด้วยนะครับภาพยนตร์ดับแสงรวีเดี๋ยววันที่ 20 กรกฎาคมนี้ก็จะเข้าโรงแล้วครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับภาษาจีนอีกสักเล็กน้อย ภาษาจีนอีกสักเล็กน้อยเชิญชวน inter fan ให้ดูซ้ำกันด้วย
ขอคิดแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยอ๋อเหรอมันอาจจะยากแบบ一点点一点点
好的，大家啊，中国粉丝们，这个月20号我们一起看电影哦，好吗？好的，OK，谢谢。
很棒ขอบคุณครับและขอบคุณนะฮะเหล่านักแสดงและผู้กำกับด้วยครับพี่ออสและนักแสดงดับแสงรวีขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับรีบเชิญพักผ่อนด้านัล่างเลยนะฮะ
ขอบคุณคร บ